สดครบทุกนัดวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ช่อง TrueID Sport สมาชิก TrueID รับชมฟรี
ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชสสมุทรสาครครับในเสื้อสีทองนี่ครับ
สมุทรสาคร พบกับทีมสโมสรพิษณุโลก วีซี
พิษณุโลกวีซีครับ เรืองครับบอลเร็วทีมชาติ บาเลนครับธนทัศน์ชวีรัตน์ครับ
First serve ณรงค์ฤทธิ์ ยกให้สามเมตรฉลับบล็อกค่ะกันตพัฒน์คุณมี
ระดับบล็อกของน่าจะเป็นชยุทธคงเรืองครับเดี๋ยวดู action อีกครั้งหนึ่งครับ ชยุทธครับแขนขวาของชยุทธคงเรืองครับ ครับ อนุ ต้องอนุชิตภักดีแก้ว
ยกมาบอลเร็วโอ้
<laughs> เลือกดีครับเลือกดีแต่แรงไปนิดนึงครับชยุทธคงเรือง
เสิร์ฟต่อค่ะรัชชานนท์สิบสี่ สิบสาม หล่นมาแล้วยังรองไม่ได้สามเมตรตรงกลางค่ะกิติทัศน์ติดบล็อก เป็นโอกาสของไดมอนด์ โค้งหลังธนทัศน์ยังเก็บได้ พิษณุโลกให้สามเมตรตรงกลางกิติทัศน์นวดีโอ้โหแล้วหลุดออกไปอ่ะ
หรือมุมฉีกครับทางบล็อกของพิษณุโลก
ลงมาเสิร์ฟกับชัยวัฒน์ วันแรกสวยแล้วให้กิติทัศน์ยังเหนียวอ่ะแล้วล้นข้ามมาโอ้แล้วลงอ่ะลูกนี้
อับดุลลาไปมั่นใจว่าจะออกครับ
เก้า เสิร์ฟมาแล้ววันแรก บอลเร็วโอ้ได้ผลค่ะชัยยุทธคงเรือง อาดิพงษ์เสิร์ฟ ยกมาตรงกลางค่ะกิติทัศน์โอ้ยังยื้อไว้ได้ค่ะสำหรับกิติทัศน์นวดีจากสามเมตรตรงกลาง ยี่สิบหกต่อยี่สิบห้า วันแรกมาแล้วให้ โอ้แล้วโดนเต็มๆค่ะกิติทัศน์นวดี
เกมในเซตที่สองจะเริ่มโดยดับเบิลฟู้ดครับอนุชิตภักดีแก้ว บอลแรกยกมาแล้วสามเมตรโดยรัชชานนท์ครับโอ้โหคะแนนแรกเป็นของเจ้านนท์ครับรัชชานนท์มันเป็นตามที่ coaching กันมาครับ
ชัยวัฒน์ค่ะเสิร์ฟ มาวันแรกแล้วให้โค้งหลังรัชชานนท์โอ้ไม่พลาดค่ะ สามเมตรหลังอ่ะ แล้วลงมาเสิร์ฟค่ะกิติทัศน์ วันแรกดีแล้วยกมาหัวเสาเฟเดริโกโอ้โหรัชชานนท์น่าจะหลงบล็อกค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นความสนุกดีครับ
ค่ะไดมอนด์ฟู้ด ชัยวัฒน์โอ้ยังโอ้ดึงไว้ไม่อยู่ค่ะสำหรับกิติทัศน์นวดี
ค่อยๆไปทีละคะแนน
เสิร์ฟมา อนุชิต ยกให้กิติทัศน์นวดีโอ้โห
โอ้โห บอลกำลังเข้ามือแล้วครับ
โอ้กลาย สองต่อหนึ่งอนิซ่าเสิร์ฟต่อ พิษณุโลกให้รัชชานนท์โอ้ เขาวางค่ะแต่ว่ามันไกลเก้าต่อห้าค่ะ
โอ้โหเสิร์ฟหนักเหลือเกิน
โอ้โห ยกมา
นั่นเลยครับธนทัศน์มาตีบอลสั้นครับ
ธนทัศน์ยังรองได้ โอ้ต้องแก้ไขแล้วเป็นโอกาสของพิษณุโลกค่ะ หัวเสากิติทัศน์ยังโอ้ไม่ทันค่ะ
แต่ถ้าจะเอาบอลบล็อกเนี่ยครับ
สิบสี่ต่อแปดกิติทัศน์เสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ต้องยกให้แล้วกันตพัฒน์หยอด รองทัน ให้สุวิทย์หัวเสาไม่พลาดเหมือนกันค่ะสุวิทย์
ณัฐพงษ์เหมือนแฮมสตริงกระตุกครับ ผู้เล่นตัวรับอิสระของทาง โอ้นี่ครับโค้ชเอกับโค้ชเต้ต้องคุยกันแล้วครับ
บอลแรกมาแล้วให้ชยุทธเอ่ออนุชิตค่ะ บอลเร็วลงไปลูกนี้ เอาค่ะณรงค์ฤทธิ์เสิร์ฟมาค่ะยี่สิบสอง สิบสี่ อนุชิตตีฉลับบล็อกมายังรองได้พิษณุโลกให้สามเมตรตรงกลางสุวิทย์ยังเหนียวค่ะยุทธการ ต้องแก้โอ้แล้ว
โอ้โห โอ้เจ้าตัวก็เสียดายครับอับดุลลาได้เหน่งๆโล่งๆไปไม่ใช่วันของอับดุลลาครับ นั่นแหละครับอือหือ
โอ้ กลายเป็นว่าในเซตที่สามค่ะ
โอ้นี่ครับที่เราคุยกันนอกรอบครับเราส่งคุณกับคุณชนทิชาคุยกันนอกรอบว่า
ค่ะ
น่าจะให้โอกาสคนไทยเลยครับมาสู้กันเลยครับแพ้ก็แพ้ด้วยมือคนไทยเลยครับ อืม defense ได้ครับยกมา อัศนพันธ์ แน่แหละครับยัดใส่มือบล็อกเดียวๆของณรงค์ฤทธิ์ครับ
ทำได้ เสิร์ฟครั้งที่สามค่ะสนพันธ์ ยกมาให้โค้งหลังกิติทัศน์ เก็บได้แต่ว่าต้องแก้ไขค่ะกันตพัฒน์ ยกให้กิติทัศน์อีกครั้งวางมายังเหนียวค่ะยุทธการ บีหลังลูกนี้เป็นคะแนนค่ะชัยวัฒน์ถุงคำ
เอาเลยครับ เริ่มกลับมาเหมือนกัน <laughs> ดู
หนีไปครั้งค่ะไดมอนด์ฟูดเก้าต่อเจ็ด ยกมาให้รัชชานนท์โอ้ โดนหลอกกันหน้าหน้าบล็อกของทางฝั่งไดมอนด์ รัชชานนท์เสิร์ฟต่อ บอลแรกมาแล้วให้หัวเสากันตพัฒน์อีกครั้งแล้วโดนบล็อกเต็มๆกับบล็อกประเสริฐอ่ะ
ประเสริฐเริ่มอ่านจังหวะที่ใหญ่เกินชาวบ้านเขาแต่ว่าโอ้โหจังหวะบล็อกดีมากครับบาเลนทวนธนทัศน์ อีกแล้วครับโอ้โห
โอ้แล้วอืม
เป็นคู่เมืองพลครับ ทั้งสองทีมครับในคะแนนนี้
โอ้โห
อุ้ยเกือบได้เอส ต้องแก้ครับกนภัทรเอาเลยครับโอกาสเป็นของพิษณุโลกแล้วครับยืดมาแล้วสุวิทย์
โอ้ อีกครั้งค่ะสุวิทย์ เซฟบล็อกมาเป็นโอกาสของไดมอนด์ฟู้ด หัวเสากันตพัฒน์
ฟาวตาข่ายครับ
โอ้โห
มีคนฟาวตาข่ายครับ นั่นแหละครับมีมือครับเนี่ยครับ
เอาค่ะกลายเป็นว่าในเซตที่สี่ค่ะ เอาค่ะเสิร์ฟมาแล้วหัวเสาชัยวัฒน์ อูตามอูแล้วเนี่ยค่ะมองหน้ากันค่ะ
โอ้โหใช่ครับ คือสุวิทย์อบูบาก้าไปลืมว่าคนที่รับบอลรับตบมาเมื่อสักครู่มันเป็นบุญชัยตั้งแต่แรกแล้วนะครับเนี่ยครับ ไปมองหน้าบุญชัยนึกว่าบุญชัยจะวิ่งต่อครับ
เอาค่ะเสิร์ฟต่อค่ะชัยวัฒน์นำอยู่หกต่อสอง คนแรกดีแล้วยกมาสุวิทย์ตีโอ้ไม่พลาดแล้วค่ะ
นี่แหละครับ ตีอย่างที่ชยุทธคงเรือง
อนุชิตเสิร์ฟ บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่อะต้องแก้ไขกิติทัศน์โอ้แล้วโดนบล็อกอีกแล้วอ่ะแล้วไม่ใช่ใครนะธนทัศน์ค่ะ
ธนาทัศน์วีรัตน์อีกแล้วครับพอหน้านี้แล้วน่ากลัวครับ
และยังคงเป็นอัศนพันธ์เสิร์ฟ โอ้แล้วล้นอีกครั้งแล้วโดน
โอ้โห จบด้วยเจ้าเตอร์ครับสามคะแนนรวดครับ แล้วในเซตที่ห้าเขาก็เป็นไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครนะครับเอาชนะไปสิบห้าต่อแปดครับ เราสรุปผลการแข่งขันในคู่สุดท้ายของสัปดาห์แรกประเภททีมชายครับ ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครเอาชนะพิษณุโลก วีซี ไปสามต่อสองเซตนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าครับ